สวัสดีค่ะ วันนี้ยายวันมานั่งอยู่ที่งานดอกไม้บานจังหวัดเชียงรายนะคะ เนาะ อลังการนะคะ สวยงามมาก ล้วนแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ นะเดี๋ยวยายวันจะไปถ่ายดอกไม้ อันนี้จะเป็นลานน้ำพุนะคะ ตอนกลางคืนบรรยากาศจะสวยมากนะคะ ตรงลานน้ำพุนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะว่าดอกไม้สวยไหมนะคะ เราไปถ่ายรูปดอกไม้กันนะคะ มีแต่ดอกไม้สวยๆนะคะ ทุกคนดูสิ เนาะ สวยไหม คนก็ มีมั่งนะคะ แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ อืม สวยมากนะคนดอกไม้เนาะ อืม อืม นี่คือบรรยากาศนะคะ ดอกไม้บานนะคะ สมชื่อนะคะ บานที่เชียงรายนะคะ สวยมาก ดูสิ สวยไหมเนาะ สีแดงสดใสนะคะ นี่ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ นี่สวยมากนะคะ ทุกคนดูสิ เนาะสวยจริงๆนะคะ นั่นก็จะเป็น น้ำนะคะ สวยมาก สวยมาก สวยไหมคะ เนาะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ชมบรรยากาศข้างน้ำฟังดนตรีนะคะ เนาะ จะมีก้อนเมฆนะคะ สีขาวสวยๆเนาะ ฮัลโหล ใครไม่รู้ <laughs> เสื้อดำใครไม่รู้ แม็กซ์สุภาวงศ์นะคะ สวยไหมทุกคนดูสิ เออแล้วเวลาเขาจะยุดเขายุดจะได้ หูแล้วว่ายุดแต่เขาจะสต็อปไว้คือเขาบอกออกวิดีโออ่ะ
บ่ได้
บ่เหมือนนั่นนั่นจิก็
บ่เหมือน บ่เหมือน
อ๋อคือ
อันนี้คือถ้าจะถ่ายรูป กดสีขาวนี่ เห็นก่อ
อ๋อถ้าสมมุติเราจะอี้นะ
เออ จะ จะถ่ายรูปเนี่ยเออกดปุ่มสีขาว
สมสมมุติ
เออ
อ๋อมันก็จะขึ้นคนเดียวมันเอง
เออมันจะเป็นรูปภาพ ถ้ากดนี่ก็จะเป็นรูปภาพ
อ๋อสมมุติว่าเปิ้นจะเอาอันนี้นะ
อืม
แต่มันก็จะขึ้นตีอันนั้นเขา
เออมันจะอยู่ในแกลเลอรี่ของเราคนเดียว
อ๋อ โอเค
มันจะแยกระหว่างรูปภาพกับวิดีโอต่างหาก
แต่ว่ามันมันจะสต็อปเหมือนเครื่องมูนั่นมาได้เนาะ
อืม
อืม
แต่กล้องมันงามอยู่
งามก็